ไม่เป็นไรเสียลงมา เสียลงมา เห็น คนเดียวคนเดียวคนเดียว อย่าเข้ามุม เข้าไปทำไมที่มุมเข้ามุมเลยทีม ทำไมปล่อยมันตาม อย่าเข้ามุมดิมุมลงไปมุมลงมุมเดียวเลย เอาไปบอลออกข้างออกไปดิ
คู่แข่งขันU15 ปีครับ ชุดสีขาว อมม่วงครับ โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย โคจรมาพบกับโรงเรียนศรีราชาชุดสีเหลืองครับ สกอร์ในขณะนี้ 19-13 ใน quarter 2 4 นาที ในช่วงท้ายของ quarter 2ครับ นนทบุรีวิทยาลัยขึ้นนำด้วยสกอร์ 19-13 ลอดช่องขึ้นไปได้ฟาวครับลูกนี้นนทบุรีวิทยาลัย ได้ลูกโทษ2ครั้งครับหมายเลข27เปลี่ยนตัวครับเอาหมายเลข14เข้าไป เอาหมายเลข29ออก ยิงลูกโทษ2ครั้งของโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย โอ้ลูกนี้แหลมไปครับ รูปร่างของศรีราชาก็ไม่เลวครับแม่ แข็งแกร่งเลยทีเดียวได้ข่าวว่าโค้ชเต็งก็ซ้อมนักกีฬาของตัวเองมาหนักพอสมควร เอาลูกนี้ครับสีขาวทำออกศรีราชาขอเวลานอกครับ โค้ชเต็งวันนี้โค้ชใหญ่ลงมากำกับผู้เล่นU15 ปีของศรีราชาด้วยตัวเองครับ รอบ2ของ ออมสินเจริญในเพชรนะครับเดินทางมาถึงวันนี้เป็นวันนัดสำคัญของU15 ปีแพ้ คัดออกครับในรอบ2 12 ทีมจะเหลือ 6 ทีมในวันนี้ หลังจากเมื่อสักครู่ครับ กรุงเทพคริสเตียนเฉือนเอาชนะสตรีวิทยา2ในการต่อผล ในการช่วงต่อเวลาครั้งที่2ครับ เอาละครับ19-13ครับ4นาที36วินาทีใน quarter ที่2ครับ เกมยังคงไล่บี้กันอยู่ ยังไม่ได้นำห่างอะไรครับเท่าไหร่ครับ ได้บอลมาหมายเลข2ต้องขึ้นแล้วครับเวลาจะหมดแล้วโดนประกบ2ครับ เอายังได้มันอยู่เอาแล้วครับเห็นช่องแล้วครับมนนนทบุรีวิไลลอยบอล2คะแนนครับ21-13แม่ปัญหาของศรีราชาตอนนี้กลายว่าตัวผาขึ้นหน้าแล้วครับ นี่แหละครับ โดนประกบ2ฮะประกบ3แม่ต้องถือว่าไล่บอลมาดีครับ ทดลองยิงไกลดูบ้าง ยังเก็บ rebound ได้อยู่ ออกมาด้านนอกเอ้าผู้เล่นซ้อนกันอยู่ครับ ต้องตัดสินใจยิงก่อนจะหมดเวลา แย่งบอลอยู่ว่าตรงนี้ให้จำบอลครับ เอาละครับศรีราชาเห็นช่องทางตอนนี้โปร่งแล้วครับขึ้นทันทีเอาลูกนี้เอาไปหน้ากลัวมือเลยครับ งัดขึ้นมายั่งลงครับหมายเลข5สุดยอดครับ แม่จังหวะข้อมือสวยงามครับหมายเลข16ออกมาปีกขวาปีกขวาออกมาซ้ายซ้ายลูกนี้ช็อตคอกก็จะหมดแล้วครับต้องตัดสินใจยิงไกลเนี่ย ยังได้บอลอยู่ครับอ้าวลูกนี้ไม่ได้ครับเปลี่ยนข้างมาเป็นของศรีราชาครับ นนทบุรีกดดันศรีราชาครับ เต็มสนาม โอ้ลูกนี้หลงทางครับ โอกาสเป็นของศรีราชาแม่คล่องตัวดีแล้วกันครับหมายเลข5 1 2ไม่กลัวใครแล้วขึ้นไปเป็นคะแนนครับ17-21สนุกแล้วครับ แม่ศักยภาพศรีราชาก็มีนะครับ อ้าว3คะแนนหมายเลข29สุดสวย นนทบุรีกดดันอย่างหนักครับ เอาละครับ2-1ส่งให้เพื่อนเอาออกมาครับเล่นใหม่